สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ชุดคาร์บูเรเตอร์อ่าครับ อันนี้ก็ต่อไปจะส่งงานให้ลูกค้านะครับ จะรีวิวให้ดูตลอดเลยนะครับ เพราะว่า กันนะครับส่งไปแล้ว ของมีชำรุดนะครับ ของแตกของหักของเสียของบี้นะครับ เราจะถ่ายสภาพก่อนส่งให้หมดเลยนะครับ แล้วเราจะใช้ bubble ตัวนั้นนะครับ แพ็คให้หนาๆหลายๆชั้นใส่กล่องใหญ่ๆนะครับ มันจะได้ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเสียหายจากเราไปนะครับ หรือคนส่งหรือว่าเขาไปใส่ไปงัดนะครับ แตกแล้วนะครับ อันนี้ก็ เช็คให้ก่อนส่งเลยนะครับ เพราะว่าคาบูคว้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือมันบางนะครับ ล้วงปากนะครับ ใหญ่นะครับ <laughs> ข้างนอกมันก็ต้องบางนะครับ ถ้าโดนกระแทกแรงๆอาจจะบี้จะงอได้นะครับ บางทีขันเข็มขัดรัดกองเต็มที่เข้าไปนะครับ อ่า มันก็งอเหมือนกันนะครับ แตกหักเหมือนกัน แล้วก็รีวิวอยู่ตัวนี้นะครับ สามสิบสามมิลนะครับ เชื่อมพอกหน้าหลังนะครับ เกลึงอลูมิเนียมรองให้นะครับ ตรงนี้ก็ขันตึงๆมือก็อยู่แล้ว เพราะว่าทำร่องสไลด์นะครับ กันหลุดออกนี่ครับร่องสไลด์กันหลุด ร่องสไลด์กันหลุดนะครับ อันนี้ก็ ง่ายๆว่าไปใส่กับคอลีดนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะคมมันจะกันหลุดกระเด้งออกมานะครับ มันจะไม่ลื่นเหมือนแบบนี้นะครับ ก็ด้านในนะครับ สามสิบสามมิลตามสั่งนะครับ ตัวนี้ก็ รู ทู ที นะครับ ถ้าเกิดว่าไปใส่สองจังหวะนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยดึงไอ้ยางเนี่ยออกนะครับ มือเดียวไม่ถนัด มันจะเป็นทองเหลืองอยู่นะครับ เสียบสาย ทู ที เข้าเลี้ยงได้เลยนะครับ ไปกับน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ถ้าใส่สี่จังหวะอุดไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปดึงออกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโช้ค นะครับ เป็นโช้ค ก็ใส่สายโช้ค เวลาเช้าสตาร์ทไม่ติดก็ดึงโช้คใช้งานได้ปกติ แต่ส่วนมากสี่จังหวะติดง่ายอยู่แล้ว ถ้ากำลังอัดไม่หายนะครับ ตัวนี้ก็รูน้ำมันนะครับ เสียบสายน้ำมันเข้ารูนี้นะครับ ส่วนด้านในตูดคาบูนะครับ ก็ เป็นคาบูนะครับ ต้องเรียกได้ว่านะครับ เป็นเกรดแท้เลยนะครับ แท้โรงงานนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราเปิดตูดให้ดูด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าอยากเห็นนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ เผื่อ รูปนะครับ หน้าปกกับของที่ส่งไปไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดดูเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย ใช้ดีแน่นอนจูนนิ่งแน่นอนครับ ไม่มีรวนครับ นะครับจำหน่ายมาแล้วครับ หลายร้อยใบนะครับ ทำไม่ทันนะครับ ออเดอร์ได้เต็มที่วันหนึ่งนะครับ สิบตัวนะครับ เต็มที่เลยนะครับ เช้าเย็นๆ เพราะว่าพอกไว้รอกว่าจะแห้งนะครับ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ อ่ะ มาดูด้านในนะครับ ลูกลอยนะครับ ลูกลอยน้ำมัน ตัวเนี้ย ก็เอาไว้นะครับ เวลาน้ำมันเต็มถ้วยคาบูปุ๊บนะครับ มันก็จะค่อยขึ้นมาน้ำมันมันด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 ันขึ้นมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนในลูกกลมๆในชักโครกอะครับ ตามโรงเรียนมีนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบน้ำมันไหลออกมาอัตโนมัติ พอน้ำมันเริ่มเต็มนะครับ มันจะปิดนะครับ มันจะดันขึ้นบนนะครับ ทำให้มาดันเข็มตัวนี้ปิดนะครับ อ่า เข็มตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปลายเป็นเหล็กนะครับ ปลายเป็นเหล็ก ก็ปลายเป็นอลูมิเนียม <laughs> ขออภัยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้เป็นยางนะครับ ไม่ได้เป็นยาง ไม่ต้องกลัวสึกนะครับ ใช้นานทนทานแน่นอนนะครับ เข็มน้ำมันนะครับ ตัวนี้ลูกลอยนะครับสำหรับรถแต่งซิ่งที่น้ำมันลงไม่ทันนะครับ ตัดทิ้งเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดเนี่ยทิ้งเลยข้างหนึ่งครึ่งหนึ่งหรือหักทิ้งไปเลยข้างหนึ่งก็ได้นะครับ รถแต่งลูกโตโมเต็มมานะครับ ด้านของนมหนูนะครับ นมหนูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้หลายคนถามว่านมหนูคือตัวไหนนะครับ นมหนูก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นมหนูเมนนะครับ นมหนูหลัก อ่า นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ มันก็คล้ายๆกับเมนเหมือนกันนะ มีป่องขึ้นนะครับ อ่า แต่จริงๆอ่ะมันใช้งานด้านนี้นะครับ คาบูมันดูดขึ้นไปนะครับ เข็มนะครับ เวลาเรายกเข็มนะครับ นี่ครับ ยกลูกชักนะครับ เข็ม เห็นไหมอธิบายแบบเต็มเลยเนี่ยอันเนี้ย นี่ครับ เข็มมันขึ้นนะครับ เข็มมันขึ้นปุ๊บ อ่า เราบิดคันเร่งอ่ะ ฟึ้นฟึ้นฟึ้นนะครับ มันก็จะถูกดูดน้ำมันเข้าไปตรงนี้ไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอากาศทำให้มันเป็นฟอง เป็นละออง เป็นฝอยนะครับ นมหนูเดิมของมันนะครับ มาหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นี่ครับ นมหนูเดิมมาหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ เวลาเอาไปใส่ลูกเล็กก็จูนเปลี่ยนตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย นมหนูน้ำมันนะครับ เปลี่ยนลงตามไปนะครับ ลูกใหญ่ก็ใช้เบอร์ใหญ่นะครับ แต่ตัวมันเท่ากันนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ขนาดรูเนี่ยรูด้านในตรงนี้ ตรงนี้นมหนูอากาศนะครับ นมหนูอากาศนะครับ ของเดิมให้มานะครับ สี่สิบสอง ของเดิมให้มา สี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะไล่อยู่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบห้า แล้วแต่ลูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวจูนอากาศนะครับ ตัวจูนอากาศ ตัวจูนอากาศก็เราใช้แบบว่า ไขควงปากแบนปรับจูนได้เลย เริ่มตั้งแต่ครึ่งรอบหนึ่งรอบรอบครึ่งขึ้นมานะครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเหลือลูกชักอีกหนึ่งอย่างนะครับ ลูกชักกับสปริงนะครับ ฝาตัวนี้ก็มี O-ring มาให้นะครับนะ O-ring อย่างดีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวบวม ไม่ต้องกลัวสึก ระวังหายอย่างเดียวนะครับ สปริงก็ค่อนข้างนุ่ม smooth ครับ ก็ตัวนี้นะครับ เอาไว้กันนะครับ ถ้านิ่มไปนะครับ เวลาวิ่งเครื่องเย็นๆนะครับ หรือว่ามีไอน้ำมันมีอากาศ ลูกชักอาจจะเข้าไปติด ตรงนี้ได้เวลาเร่งแล้วมันค้างนะครับ สปริงตัวนี้มีหน้าที่ดีดกลับ ไม่ให้มันค้างนะครับ เดี๋ยวเราลูกลอยมาดูกันนะครับไอ้ลูกชักนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชักนะครับ ลูกชักเกรดพรีเมียมนะครับนี่ครับ ก็เข็มปรับไม่ได้นะครับแต่จะมีสปริงอยู่นะครับ ดันได้เด้งได้ครับเวลาน้ำมันสูงมันก็จะเด้งขึ้นไปอีกนะครับสังเกตนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นไปได้อีกนะครับอันนี้ก็ ชุบเงามาอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวสึกเลยนะครับถ้าเกิดว่ารักษาดีๆนะครับ แต่ถ้าไปใส่วิ่งทางฝุ่นเยอะๆก็อาจจะมีสึกได้นะครับเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันจะเข้าไปเป็นเม็ดเป็นละอองเหมือนคล้ายๆกระดาษทราย นะครับอยู่ระหว่างเสื้อคาบูตัวเนี้ยนะครับเสื้อคาบูกับลูกชักเนี่ยครับก็อันนี้พอดีจูนง่ายไม่ต้องกลัวลูกชักดังนะครับนี่ครับ นี่ครับพอดีครับไม่หลวมครับนี่ครับขึ้นลงก็พอดีนะครับไม่ต้องกลัวสึกไม่ต้องกลัวดังเลยนะครับ ก็อันนี้พร้อมจัดส่งลูกค้าแล้วครับสนใจก็สอบถามได้ครับคาบูคว้านปากมีตั้งแต่ขนาดนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามสนใจสั่งได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ